ด้วย
สวัสดีครับ
ผม
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่อง เอส เค สรติการนะผม มาตามต่อครับผมจากคลิปที่แล้ว ได้รีวิวไปแล้วครับผม มาชมการทำงานของเจ้า KOMATSU พี ซี หนึ่งร้อยห้าสิบรุ่นห้านะครับผม เล่นของใหญ่ครับผม สี่ต้นครับ เคลียร์ลิงตีป่าครับผม เล่นของใหญ่ครับ เสียงเครื่องนิ่มมากครับผม หาดูยากครับผม หนึ่งร้อยห้าสิบรุ่นห้า ตามจอจากคลิปที่แล้วครับผม รีวิวไปแล้วคนขับ กินข้าวเสร็จแล้วครับ ต้นใหญ่มากครับ ชมการทำงานยาวๆครับผม หน้างานวันนี้อยู่ที่บ้านน้ำมนต์อำเภอตาลสุมครับผม ฝากสวัสดีทีมงานเชียงแก้ววัสดุด้วยครับ เอาละครับเริ่มขุดอ้อมแล้วครับผม เดี๋ยวมารอชมเจ้า KOMATSU พี ซี หนึ่งร้อยห้าสิบรุ่นห้าว่าจะเอาลงไหมครับผม ต้นใหญ่มากครับ คนขับใจเย็นมากครับผม ใจร้อนไม่ได้ครับผม ดึงแรงมีผลเสียต่อรถครับผม เสียงเครื่องนิ่มนวลมากครับ ไม่มีควันนะครับผมคันนี้ ไม่ขายนะครับคันนี้ เสียคุยบอกว่าเก็บไว้ใช้งานครับ งามอยู่ได้กล่อง <laughs> ห้านาทีแล้วท่านได้ออก ก็สิเดินอยู่ได้มั้ง มาชมกันนะผมว่าเจ้า KOMATSU พี ซี หนึ่งร้อยห้าสิบนี่ จะเอาลงไหมครับ ขุดรอบแล้วครับผม ไม่มีควันครับคันนี้ เดินดันครับผม เล่นของใหญ่ครับ บดทิ้งครับ <laughs> ไม่ขยับเลยครับผม ขุดต่ออีกครับ สวยงามมากครับคันนี้ ทำงานดีมากครับถามเถ้าแก่เมื่อกี้ครับ ข้างหนึ่งมีปีกก็จะขุดยากหน่อยครับผม เพราะต้องถ้าเอาปีกขุดนี่ อาจจะมีความเสียหายได้ครับผม แน่นทุกจุดครับคันนี้อุสลักแน่นไม่หลวมครับผม มาดูกันว่าเจ้า KOMATSU ร้อยห้าสิบรุ่นห้าคันนี้จะ ใช้เวลาเอา ต้นไม้ต้นนี้ออกกี่นาทีครับผม ต้นใหญ่มากครับ ยุงเยอะมากครับผม มาดูกันครับว่ารอบนี้จะลงไหมครับ เรียบร้อยครับผม ยกล้อไปเลยครับ สวยงามตามท้องเรื่องครับ ต้นใหญ่มากครับผม สี่ต้นครับผม ต้นนี้น่าจะใหญ่สุดครับ
ดวงเมื่อนี้ มาหาโดด บ่คันคันดวงเมื่อ เอาเอาแยงลงจากรถพ่วงไงเนี่ย
ไม่ตัดต่อไม่ได้ครับผมใช้เวลานานมากครับ มาชมต้นที่สองครับผม เดี๋ยวเราดูนะผมว่าสองต้นนี้จะออกยากไหมครับ ต้นเคงเอาเรื่องอยู่ครับผม รากลึกมากครับ พาไปชมอีกมุมหนึ่งครับผม อดีตเคยแรงครับสำหรับเจ้าคันนี้ครับผม เก่าเก็บครับคันนี้ แม่ตั้งแต่ผมถ่ายคลิปมานี่ ร้อยห้าสิบคันนี้ถือว่าโอเคครับผม สภาพ สภาพถือว่าสมบูรณ์มากครับผม คอนโทรลยาวครับคันนี้ มาดูกันว่า ต้นเคงต้นแรกจะเอาออกได้สบายหรือว่า อ๋อสบายครับผม ตัวเดินแรงครับเดินใสเลยครับผม สุดยอดมากครับ คนขับถือว่าใจมากครับผม เดินใสเลยครับ คลิปนี้ชมการทำงานยาวๆเลยครับผม ต้องตัดต่อบ้างครับผมเดี๋ยว เพราะใช้เวลานานมากครับสำหรับการขุดขุดรากเมื่อกี้ครับ ต้นนี้น่าจะออกยากสุดครับผม ต้นใหญ่มากครับ สอบถามเท่าแก่มาครับ เขาให้ราคา เจ็ดสิบห้าครับ เท่าแก่บอกว่าไม่ขายครับผม เก็บไว้ใช้งานครับ แหมคันนี้มันก็สวยจริงๆครับผม โหมดกลางครับผมยังไม่ใช้โหมด H ครับ โหมดโหมดกลางโหมดธรรมดาครับ ประหยัดน้ำมันดีครับผม งานชั่วโมงครับ ถ้าตักดินเนี่ยจะใช้โหมด H ครับผม โอ้จะอุ้มขึ้นมาจากหลุมครับผม โอ้ ต้นใหญ่มากครับ หลังจากเอาลงแล้วครับ โหดจังเลยครับลูกพี่ งานก็เริ่มบางแล้วครับแถวนี้ หว่านข้าวทำนาหมดแล้วครับผม อาจจะไม่ได้ยินเสียงภาคนิดหน่อยครับผมว่าผมค่อนข้างจะอธิบายไม่ค่อยเป็นครับผม มารอดูต้นที่สามครับผม ไม่ขยับครับ ต้องขุด อ้อมอีกทีนึงครับผม มาชมต้นที่สามครับผม ว่าจะลงง่ายไหมครับ โอ้แข็งมากครับ ต้นแข็งครับ แข็งสุดครับผม ถ้าโกเบนี่ร้องเลยครับผม ไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบครับผมถ้าโกเบเจอต้นใหญ่ขนาดนี้ครับ ประมาณต้นละ สิบกว่านาทีครับ ถ้าถ่ายทำจริงๆครับผม ถ้าผมไม่พักนี่ประมาณ วิดีโอน่าจะ สามสิบ นาทีแน่ครับผม ใช้เวลานานเหมือนกันครับผมต้นไม้ต้นใหญ่ เรียบร้อยครับ เตรียม เดินดันลงครับผม ครับโดยอาจารย์ดำครับผม ลงไหมครับต้นนี้ โหเดินดันเลยครับ ไม่ยอมลงครับผม รู้สึกว่าต้นนี้จะ ใหญ่กว่าต้นเมื่อกี้ครับผม โอ้โห ไม่ได้ครับเออยาวออกแล้วพ่อใหญ่พ่อใหญ่โอ้ย เกือบครับเมื่อกี้ ออกท่านอยู่บ่ <laughs> คลิปนี้ก็ขอจบไปกับเจ้า KOMATSU พี ซี ร้อยห้าสิบรุ่นหน้าครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผม เดี๋ยว รอดูอีกต้นหนึ่งครับผม เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ